งครั้งไม่เป็นให้แม่ช่วยแหลงแตน
มันก็ผลประจวบใหญ่แต่เลยตีกัน บ้า แต่เดียวแรงแท็กซี่ป่าบนอายุเลยนะ ไอ้คนขับแท็กซี่นุ้ยท่านเมียกูคนตายไปร้อยอินแรงครั้ง ไปมองไหน สิไปมองไหน
ไพ่ดินแดงไพ่ดินแดงโยพระน้อย
ป่าออกกระบังย้อยหญิง
แต่อยากควรนะ แล้วเด็ดพ่อนี่มีธุระอะไรหรือไม่เจ้าค่ะเด็ดแม่ คือพ่อมึงอีตุราลูกแต่แรงครั้งไม่เป็นให้แม่นี่เจแหลงแตน เห็นมามจำอยากไอ้ร้อย เอาหัวจะน่าได้
อย่าเล่าอย่าเล่า ที่มาลักรถคู่แล้วก็ขึ้นกวนไม่รอดอยู่
ไม่ดีน้อยเลยเรา เสด็จพ่ออยากพูดอะไรก็พูดมาเลย เกล้ากระหม่อมยินดีรับฟังนะพระเจ้าค่ะ
ลูกปังออกไหมลูกพอแรกมานี่
พ่อไม่ต้องพูดกลางก็ได้พูดใต้ก็ได้ ผมฟังภาษาใต้ออกพูดถึงไงผมก็เลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อ
พ่อแม่เนี่ยเจอไก่คู่เนี่ยเจอไก่คนอื่นหูเลี้ยงตำร้อยอ่ะ
เมาลาวเลยเดี๋ยวเพื่อนไปตั้ง เสด็จพ่อมีธุระอะไรพูดมาเลยพระเจ้าค่ะ
คือวันนี้เราก็ว่าเราก็พอในตัวเป็นนุ่มแล้วทีนี้พอจะให้เจ้าเนี่ยลุงนักลายกลำกุ้มทีนี้มีหมายที่ไปจ่ายาได้แต่งงานทีนี้ขึ้นมากลองรัดดินเด่นนี้ต่อไปปลอดีกันที่จะเป็นกันท่านมันต้องมีเมียที่ไม่มีเมียจะเป็นองค์ยาจ่าไม่ได้ทีนี้การที่เจ้านี่เป็นองค์ชายก็ได้ดูแลบ้านเมืองนี้ต่อไปปลอก็แก้ลงทุกวันเลยทีนี้การดูแลประเทศชาติพอก็ทำไม่ไหวแล้วเพราะว่าบ้านเมืองเราก็กว้างเต็มที่ไปที
แกไปไหนอะแกแลกเร็วๆ
ต่อเจ้าเล่นต่อใหญ่แล้วเล่นไปอยู่ตาเตนี้ ลงไปเลยท่านละกูอ๋อไม่ดีนะจริงเมียนี่กูเลยอ๋อ
ไม่หน่อยแกไปไหนนี่ตันจ่าจ้าก็มีโรกว้างนะ
อ๋อไม่ดีน้อย
เสด็จพ่อพูดช้าๆไม่ต้องรีบเร่งไปไหน
คือความไม่ ที่พอได้คิดว่าหลวงว่าพอต้องการให้หลวงพ่อนี่แต่งงานนักตีไว้ได้เมียมันเปื่อนก็มั่งกันนะ พอนี่แกลงทุกวันนี้ดูแลประเทศชาตินี่ต่อไปไม่ไหวปะน้ำนักก็เปื่อนในโลกปะน้าเดียวไหวจนปะน้ายาติดปะน้าเริ่มกงลุยแม่ดี เข้าใจไหมลูกคดีการเป็นการท่านแต่เดิมไม่แต่งงานที่ไม่ได้เมียที่เห็นเปล่าอะไรขึ้นกล่องร้านไม่ได้
คือกระหม่อมเข้าใจ ที่กระหม่อมไม่มีแฟนแล้วจะแต่งกับใครพระเจ้าค่ะ
พอติดต่อไปแล้วลูกแล้วถึงว่าลูกไปพอนอยู่ห้ามนี้ที่8 ปีเลยนี่เนย แต่งงานนะเนย แต่งงานลงนะ
นี่เป็นใครอะพ่อ
พอได้สัญญากันไว้แล้วพอหนุ่มๆลูกว่าถ้าบ้านเมืองเรามีลูกชายบ้านก็ยังลูกเจ้าเลยร้อยได้กับนาน แต่นี้ถึงเวลาแล้วก็เราต้องพากันมากไปแต่งงาน บัดนี้กว่ายิ่งรุจาดาโตเป็นเจ้าแล้วโลกก็งงราชาที่ใจอยู่ไกลนาราประเทศได้เกลือบอ วันนี้เดินทางลุกไปแต่งงาน
ที่ได้พ่อกระหม่อมจะบอกตรงๆว่าผมแต่งงานไม่ได้หรอกครับ
ใช่แต่งไม่ได้หรอก ฮะก็ยังอยู่ในคลอฮะ ตัวก็ยังก้าวท่าอยู่แบบเรือ ไปวัดหลวงพ่อเด่นกว่าเจ้าวัดซึ่งให้ไป เพื่อแต่ว่าทำเพื่อ ใช้แต่งงานไม่ได้อ่ะ
คือเสด็จพ่อครับ
ใช่อ่ะ
ผู้หญิงคนที่พ่อว่าให้ผมแต่งงานนี่ผมไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยอ่ะ แล้วผู้หญิงที่เราไม่เคยเห็นหน้านี่เราจะแต่งงานกับเขาได้เหรอพ่อ
มันเลยบอกแกน่า แล้วถึงเวลามึงต่อได้มึงก็เห็นไหมว่าจอนอยู่ตอนไหนตัวตอนไหนอยู่หรือ เว้นติดหลานที่เงาหลังที่ แต่งงานนะลูกอย่าเสียเวลา
ผมไม่ยอมแต่งงาน
ใช่อ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นผมไม่ได้รู้